นะมาดูกันนะคะ อ่ะ อีกสามใบการเงินของคุณเป็นยังไงบ้าง สิบ ไม้นะคะ อืม เหนื่อยนะ เหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จนะ กว่าจะ กว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าโหมันยากเย็นเข็ญใจมาก ยิ่งเป็นเศรษฐกิจช่วงนี้ด้วยนะคะ สามไม้ คุณอาจจะทำงาน เป็นเจ้าของกิจการนะคะ แล้วก็มีวิสัยทัศน์มุมมองในเรื่องธุรกิจเรื่องการงานการเงินได้กว้างไกลมากนะ ตอนนี้คุณกำลังดูสถานการณ์อยู่ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนได้บ้างนะคะ อืม โชคจะเข้าข้างคุณบ้างหรือเปล่า นะ ในด้านการเงิน แต่ไพ่ดีหมดเลยนะคะ ธาตุน้ำขึ้นมา เก้าใบ ทั้งการงานการเงิน คุณเหนื่อยแต่คุณประสบความสำเร็จนะคะ เหนื่อยเพราะว่าลงมือแล้วก็ทำเองนะ ไม่มีตัวช่วยเลย ไม่มีใครที่จะมาช่วยทำในแบบที่คุณทำได้ เขาทำไม่ได้แบบคุณนะ ธาตุน้ำ ห้าดาบ ให้ระวังความขัดแย้ง ให้ระวังคำพูดนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่า งานที่คุณทำอาจจะต้องได้เจอผู้คนมากมาย และอาจจะมีทัศนคติหรือคำพูดอะไรก็ช่าง ที่มันอาจจะขัดแย้งนะคะ คุณอาจ ถ้าไม่คุณขัดแย้งกับเขา ก็เขาขัดแย้งกับคุณนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็น คำพูดของคุณอาจจะเป็นคนพูดตรง พูด พูดตรงไปเลย แต่คนอื่นเขาอาจจะฟังว่าโอ้เขารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ให้ระวังคำพูดนะคะ ช่วงนี้นะ เพราะคำพูดอาจจะทำให้คุณ ไม่ได้ ไม่ได้เงินในสิ่งที่คุณหวังไว้ก็เป็นไปได้นะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ใช้คำพูดในการหาเงินก็ได้นะคะ แปลได้หลายอย่างนะ ใช้คำพูดในการหาเงินนะคะ แต่ค่อนข้างมีอุปสรรคแหละนะ เพราะว่าห้า ห้าดาบมันค่อนข้างที่จะ เลขห้าเป็นเลขที่ไม่ค่อยดีนะคะ ในการในในเรื่องไพ่ยิปซีนะคะ ทั้งหมด นะเป็นเป็นตัวเลขที่ไม่ดี ไม่ว่าจะห้าดาบ ห้าไม้ ห้าถ้วย มันคือการสูญเสีย มันคือการผิดหวัง มันคือการ มีปัญหาอุปสรรคนะคะ อืม ก็มาดูความรักของคน ธาตุน้ำกันบ้างนะคะ ความรักคุณเป็นยังไงบ้างเดือนธันวาคะ อ่า Two of Cups ว้าว ไปหลงรักใครคะ หรือมีใครมารัก Queen of Wands ชาวธาตุไฟนะคะ มีเด็กธาตุไฟมาชอบเหรอ มีเด็กธาตุไฟตามขายขนมจีบ Prince of Cups อืม เด็กธาตุไฟ เด็กธาตุน้ำ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะธาตุน้ำเนี่ยนะ หรือว่าคุณอาจจะอยากไปมอบความรักให้ใครก็ได้นะคะ Two of Cups นะ ไปแอบรักแอบชอบใครอยู่นะคะ ห้าไม้อู้แต่คุณค่อนข้างที่จะแตกต่างกับเขานะคะ แล้วก็มีทัศนคติไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน ห้าไม้ขึ้นมาตรงนี้ก็คือว่าความขัดแย้งนะคะ อาจจะมีความต่าง การใช้ชีวิต การใช้ชีวิตมุมมองทัศนคติไม่เหมือนกันนะคะ คุณอาจจะโตกว่าเขาเขาอาจจะเด็กกว่าคุณ หรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขาเขาโตกว่าคุณก็ได้นะคะ เรื่องราวสลับกันได้ สามดาบเห็นไหมคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง อกหัก เสียใจ ถูกแทงข้างหลังนะคะ เป็นสามดาบ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนใน ที่เคยดิวๆกันมาผ่านมาแล้วอะนะ เป็นคนเก่าแหละ ไม่ใช่ new ไม่ใช่ new love หรอกนะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ ธาตุน้ำก็รู้สึกว่าการงานการเงินดีนะคะ ความรักช่างมันเถอะนะคะ คนคนนี้อาจจะยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณก็เป็นไปได้เนาะ ไปเดี๋ยวเรา